สวัสดีค่ะ วันเดียวหลายรายการ เมื่อสักครู่ ทำน้ำพริก ก๋วยเตี๋ยวปลอดสาร แช่พริกล้างพริกอย่างดี เอากระเทียมล้างอาบน้ำอย่างดีแช่น้ำหมักอย่างดี ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่เกลือเป็นน้ำปลาใส่น้ำตาลเป็นชูรส ทุ่นชูรสไปแล้ว ทุ่นน้ำปลาที่ <coughs> มีสารเคมีไปแล้ว กากชูรสเป็นกระตับ น้ำทะเล แช่กระดูกควายป้าเช็งไม่กิน <coughs> ยอมกินเกลือใส่น้ำหมักที่เราหมักกันเอง <coughs> ไม่ไหววันนี้ โดนฝนหวัดฟัด แต่ก็ไม่เป็นไร แหมมันผูกซะแน่นหนาจริงนี่ นี่ตอน ไปขาย ป้าเช็งไม่ยอมให้ไปขายไหนไม่ไปขายตลาดไทยบอกขายทำไม ไปปะปนกันนั่นเดี๋ยวเขาไม่รู้ แต่คนเขากินเขารู้เขาบอกเอ๊ะผักเจ้านี้อร่อยขายดีมาก แต่ขายดีมาแล้วมันไม่ได้ราคา บอกมึงจะต้องเอาราคาไปทำไมเล่า ไล่มึงลงทุนไปถึงห้าสิบบาท แต่แรงงานเท่านั้นเองที่แพง เห็นคนงานมาแล้ว มันทำไงวิธีการ ทำไปอู้ไป แต่ค่าเก็บเนี่ย กิโลละหกสลึง จ้างคนงานมาเก็บกิโลละหกสลึง มีต้นทุนหกสลึง เนี่ย ผักคะน้า ใบไม่มีหนอน ไม่มีสารเคมีไม่มีลายขาวๆแบบที่มันขึ้นฝ้าอย่างทั่วไป นี่ของแท้แน่นอน ใช้อาหารพืช ปิดประตูแจ้ง มาถามดีเองทำไงวะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหนูใส่ไปรวมกันเลย แล้วก็ใส่น้ำแล้วฉีด มันก็ออกมาเป็นเงี้ยแต่ต้นนั้นไม่ใหญ่ บอกต้นไม่ใหญ่ไม่สำคัญ สำคัญว่าอย่าเก็บแก่ ถ้าไม่เก็บแก่แล้วแม่กรอบอร่อย ใบเนี่ยนะ มันหอมผักให้เห็น จริงๆไม่เชื่อไปลองซื้อดู ป้าเช็งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องผัก แต่ป้าเช็งต้องการให้คนกินผักปลอดสารจริงๆรับรองว่าผักปลอดสารแน่นอน นี่แค่นี้ร้อยบาท เนี่ยผัดราดหน้าขายก็ได้วะ เออแต่เนี่ยเก็บมาสดๆยังไม่ได้ล้างเลยนะ แค่นี้ร้อยบาท นี่ร้อยบาท แล้ว ราดหน้าจานกี่บาท แม่เดี๋ยวขายราดหน้าเลย ขายราดหน้าเลยดีไหม นี่ นี่กิโลละร้อยบาทไอ้กิโลกิโลละ ยี่สิบบาท โทรถามไปดีที่ว่า ขายกี่ตังค์ โทรถามมาดูสิ ไอ้ไอ้หนู โทรถามไปดีสิคะน้าขายโลเท่าไหร่จะได้บอกลูกค้าเข้าไป มาหาเนี่ยอวบอัน เนี่ย นานๆมีใบ มีรูสักใบ เนี่ย หมดเนี่ยผักร้อยบาท แล้วมันแพงตรงไหนแล้วบะของเฮ้ย ปลอดสารจริงๆป้าเช็งกล้าประกันรับประกัน เนี่ย ร้อยบาท โอ้โห แน่ ผักร้อยบาท ของมันแพงตรงไหน ปลอดสารอีกต่างหาก แน่ ไม่มีที่จะต้องเก็บอะไรทิ้งเลยอ่ะหญ้าติดมาหน่อยนึงแล้ว นี่หญ้า เนี่ยหญ้ายังไม่มีสารเลยไม่มี ขาวขาวไม่มีใดๆทั้งสิ้น อ้าว นี่มีใบหน่อยเดียว ที่เป็นแมงกินไอ้หนอนกิน หนอนก็ไม่มีด้วย นี่ขนาดแล้งจัดนะเนี่ย พอฝนมาจะมาคูณก็ออกให้เลย ถ่ายให้ดีๆว่าผักร้อยบาทตรงเนี้ยมันแพงตรงไหน พรุ่งนี้จะไปผัดราดหน้า จะกินให้อร่อย ปลอดสารปลอดภัย แพงไหมเนี่ย ร้อยบาท ซูมให้ดูดิเดี๋ยวป้ามาดูหน่อย โอ้ นี่ผักร้อยบาท ขายแค่นี้ ยี่สิบบาท นี่นะยี่สิบบาทกินไม่หวัดไม่ไหว ยี่สิบบาท อ้าวนี่ยี่สิบบาท ใครไม่ซื้อให้มันโลภไป นะ ผักปลอดสาร แน่นอน นี่สี่สิบบาท กินไปเนี่ยหอมมันอร่อย ถึงเราจะซื้อคะน้าที่มีเคมีมาแล้วเรามาล้างคิดว่าปลอดสาร ปลอดสารไปเปาะหนึ่งแต่ถามว่ากินอร่อยไหม ยังไม่เมยไม่เคยมีความนิ่มอร่อยเหมือนอย่างผัก ของคุณทองดี ซึ่งป้าแนะนำและป้าก็เป็นคนออกทุนให้ทีแรกมา แย่แล้วไม่ไหวไปเชงไปเชงด่าเลยอีปากไม่ดี ปากเฮงซวยพูดไม่ดี พูดให้รวยสิเว้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ ไออาหารพืชเนี่ย ถ้าใส่ผักพวกนี้แล้วรวย แต่ป้าเชงไม่ไม่ใช้คำว่ารวยใช้ว่าปิดประตูเจ๊งคำว่าเจ๊งไม่มีแล้วให้เขาไปทำข้าวใหม่ต้นทุนไม่เกิน สามพัน แต่ป้าเชงเหมาสามพันห้า ต้นทุนอาจจะสองพันห้าก็ได้ถ้าใช้แรงควายตัวเอง ไม่คิดค่าแรงถ้าคิดจ้างเขาทั้งหมด สามพันห้า ป้าเชงประกันราคาสามพันห้าคิดจ้างเขาทั้งหมด ทั้งหมดตัวเองเป็นคุณนาย สามพันห้าเองป้าเชงประกันราคาให้ แล้วป้าเชงจะซื้อข้าวกลับมา ตันละหมื่นสอง แล้ว พูดมากไม่ขายด้วยเอาไว้ใช้เอง ขายเองให้กับชาวหมักหรือชาวกรุงเทพได้กินของปลอดสารจริงๆ เอาละ อันนี้เรื่องผักนะ นี่ผัก คะน้าเขาขายโลสี่สิบสี่บาท ไอ้ยี่สิบบาทขอโทษ พูดผิดไป ตอนนี้ผักแพง แต่นั่นมันผักเคมี แต่นี่ผักปลอดสาร สี่สิบสี่บาทก็ตกสองร้อยกว่าบาท สี่สองแปดสี่ห้าสี่ห้ายี่สิบ สี่สิบสี่ สองร้อย สี่ร้อย สองร้อยสองร้อยเองเนี่ย สี่สิบสี่ห้ายี่สิบสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาท ผักกองนี้สองร้อยยี่สิบบาท ไม่แพง มาซื้อผัดผัดคะน้าก็ยังไม่แพง นี่กวางตุ้งอีกกวางตุ้งโลกี่ตังค์เฮ้ยถามยัง เนี่ย มาทำใส่บะหมี่ กวางตุ้งก็อร่อยหวาน หวานยังเหลือเชื่อ นี่หวานยังเหลือเชื่อหวานจริงๆ เนี่ย มาละยี่สิบบาท นี่แล้วแล้วกวางตุ้งอ่ะ กวางตุ้งก็สี่สิบสี่ นี่แพงตรงไหน เนี่ย ขายยี่สิบบาทก็เกินแล้ว สามต้นเอากลัวนั่นแถมหน่อยแถมหน่อย สี่ต้น อ่ะยี่สิบบาทผัก กินกันทั้งบ้าน มีอะไรแพงอ่ะ ไม่มีอะไรแพงเลย เพราะฉะนั้นนี่เรื่องผัก แล้วเดี๋ยวป้าจะรวมมาทำก๋วยเตี๋ยวให้ดูว่าจานหนึ่งขายกี่ตังค์มันไปแพงอะไร อ้าวลาก่อนสวัสดีเดี๋ยวรอช็อตหลัง ดูเรื่อง บะหมี่ บะหมี่ทำการทำบะหมี่ เส้นใหญ่ เราไม่กินเพราะเราไม่รู้ใส่เมลามีนเปล่าเส้นเล็กเราก็ไม่กิน เพราะไม่รู้ใส่เมลามีนเปล่าเส้นหมี่ ก็ไม่อยากกิน เส้นมันจี๊ดเดียวแล้วมันเหนียวเหลือเกิน ก็ไม่อยากกินกลัวลมมันตีขึ้น จำเพาะป้าเช็งลมไม่ตีแน่นอน แต่กลัวคนอื่นที่ไม่มีน้ำหมักกินแล้วถ้าลมตีขึ้นมันเป็นเส้นยาวๆแล้วมันจะจุกคอหอยแล้วตายโดยไม่ได้ต่อยกัน ไม่มีการต่อสู้น่าเสียดาย มีคนกินน้ำจีน ติดคอตายไปแล้ว ปลอดโรคปลอดภัยมาท่อนหนึ่งแล้ว มากินน้ำจีนอร่อยมาก ตีขึ้นติดคอตายเลยเพราะลำไส้เล็กไปตัดลำไส้ทิ้ง มะเร็ง หายจากมะเร็งแล้วมาเจอน้ำจีนติดคอตายเพราะนั้นป้าเช็งก็ห่วงใย ทุกๆคน ที่มาเหนื่อยวันนี้ เหนื่อยมาตลอดทุกวันนี้จนกว่าจะหมดลมหายใจ เพื่อคนทั้งแผ่นดิน ตอบแทนคุณแผ่นดิน เราไม่คุยว่าเราตอบแทนใครเราตอบแทนบุญคุณแผ่นดินประเทศไทยที่ทำให้เรามีชีวิตถึงวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนรับรู้และรับทราบไปว่า ป้าเช็งอาสาจิต ทำเพื่อแผ่นดิน ไม่ต้องโม้ไอ้นี่ไอ้นั่นม็อบแมบไม่เอา ป้าเช็งจะต่อสู้ด้วยตัวเอง ลมหายใจมีไว้ต้องสู้ สวัสดีค่ะ